<laughs> จะขุดสระอีกแล้วค่ะ บรรยากาศตอนกลางวัน ช้างชุบแป้งทอดค่ะ เอ้ย <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ย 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 นั่งลง นั่งลง นั่งลงแล้ว นั่งลง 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 นั่งลงแล้ว เติมเติมแล้ว นั่งลง นั่งลง ไอ้อ้วนนั่งลงแล้ว นั่งลงค่ะ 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 เออ นั่งลงค่ะ เออ นั่งลงค่ะ เฮ้ย ทำอะไรอย่างนั้น <laughs> เอา ดูทำอะไร ลงแม่ลูก ผ่อนคลายค่ะ อากาศร้อนๆ เล่นน้ำเล่นโคลนเลยนะคะ แม่เตยถูใหญ่เลย baibua เทน้ำใส่สระน้อยของ baibua แล้ว เล่นน้ำกันแล้วสองแม่ลูก แม่เตยช่วยขุดสระแล้วค่ะ แม่เตยช่วยขุดสระแล้วค่ะ ดู โอ้โห ช่วยขุดสระ โอ้ ช่วยลูกขุดสระ โอ้ย สนุกเขาเลย สนุกเขาเลย baibua ให้แม่เล่นด้วย baibua
เอามา
พี่กาฟิลเล่นกับ baibua ไหมพี่ฟิล เล่นกับ baibua หรือเปล่า หนูจะเล่นเป็นสไลเดอร์เลยนะ หนูจะเล่นเป็นสไลเดอร์เลยใช่ไหมลูก อ่ะ ถู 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 อ่ะ ถู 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 ถูหน่อย ไปเล่นอีก ไปเล่นอีกอ่ะ ผ่อนคลายกันนะคะ ดูค่ะ หนูจะชุบแป้งเลยเหรอลูก น้องอ้วน อ่ะ ดูทำ ดูทำ ทำอะไร <laughs> ทำอะไรแบบนั้นน่ะ เอ้ย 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 ทำอะไรแบบนั้นน่ะ ฮะ ไม่อยากให้แม่เล่นของตัวเอง ดู ดู เอาขาไปใส่ไว้ ของหนูแม่ ของหนูนะ ของ baibua นะแม่ เออ ของ baibua นะแม่ ของบัวนะแม่ แม่เตยก็ถูใหญ่เลยค่ะ หนูขุดสระก่อนไม่ต้องใช้แบ็คโฮเลยค่ะ ใบบัวขุดเองก็ได้ ใบบัวขุดเองเลยค่ะ
เอออย่าทำ
สาดอาสาดเองก็เป็น
ทำค่ะลูกทำค่ะ
สาดเองหนึ่งสองสาม
เก่งเก่งเก่งไอ้ทำเก่งไอ้เก่งตัวนี้อ่ะทำท่าให้มันเย็นลูกทำไมมันถึงสบายตัวนั่น
เก่งค่ะว่ะ หนูเป่าน้ำมนต์ใส่ตัวเองก็เป็น
โอ้อะไรเก่ง
สาดน้ำสาดน้ำบนสูงด้วยบนสูงบนสูง
มีความสุข
บนสูงบนสูง บนสูงบนสูง
เก่งเก่งเก่ง
บนสูง
แล้ว
ว้าย ไม่ใช่เลยน้ำ บนสูงแล้วบนสูง
หัว ระวัง
อาบน้ำกันค่ะคลายร้อนนะคะ
ความสบายตัวให้เครียด
อาบน้ำคลายร้อนค่ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่
น้ำคลายร้อนค่ะ
เดี๋ยวลมมากก็แห้งแล้ว
น้ำคลายร้อนกับใบบัวไหมคะ
ไปนอนจริงปะนอนเสือกเล่นปะ ลมมาให้เย็นสบายลูก
หนูจะขุดสระต่อค่ะดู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  ดูทำดูทำดูทำดูเด็กน้อยทำ
นอนลงละนอนลงเลยจริง
โอ้แม่เตยก็
แม่ก็ทำไปทำสนุกทำมีความสุขค่ะ
แม่เตยก็เหมือนกันแม่เตยก็จะนอนเล่นเหมือนกันนะ
ทำมันมีความ แข่งกันก็ลูกสาว
โอ้แข่งกันก็ลูกอะลูก สองสาวสองสาวทำอะไรเนี่ย เห็นลูกทำแล้วก็อยากทำด้วย
อยู่แบบนี้เลยนะอย่างมันมีความสุข
เห็นลูกทำก็อยากทำด้วยบ่ลูก แม่เตยถูต้นไม้แล้วถูถูถูเลยแม่เตย ถอยสาวถอยถอย มาดูใบบัวจะเล่นสไลเดอร์มันเล่นไม่ได้มันไม่ชันขนาดนั้นลูก จะเล่นสไลเดอร์เหรอ เล่นสไลเดอร์ ถูถูถู ดูจะเอาตัวเองเข้าไปในสระให้ได้ดูค่ะ หนูตัวยัง หนูจะไปใส่จะไปเข้าไปยังไง มันเข้ายังไม่ได้ลูก มันยังไม่พอดีกับขาหนูเลย หืม โอ้ยลื่นล้มมาลูก เอาเป่าใส่ตัวเอง เป่าใส่ตัวเอง บนสูง เออ บนสูงแล้ว บนสูงเขาทำไงบนสูงนั่น ฮะบนสูงเขาทำยังไงบนสูงน่ะลูก
อือหือ ทำไปให้มีความสุขไปลูก เอ็งลงน้ำมูลเลยเข้าไปแล้วก็เล่นไป เอา
โอ้ยมีความสุขนะคะแม่แม่ มีความสุขมากเลย สองสาวมาสปาโคลนให้แม่ๆได้ชมกันในช่วงกลางวันนะคะ ผ่อนคลายนะคะ ฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์ให้ baibua ใบเตยด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะแม่ๆ baibua มาสปาโคลนให้แม่ๆได้ชมกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย